สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะแม่นเวอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ว่าช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาสถานการณ์ชีวิตจะเป็นยังไง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ข้อสำคัญกดติดตามให้อาจารย์หน่อยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวอย่างที่เคยแจ้งนะคะ สามารถทักมาทาง inbox ทางช่องทางของตอตอนี้ได้เลยนะคะ หรือต้องการดูเป็นกลุ่มก็สามารถนัดได้ค่ะ ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าชาววันพฤหัสเนี่ย ช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ หน้าที่การงานของคุณนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่อาจารย์มองว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ เพราะตอนนี้คุณอาจจะกำลังรอฟังข่าวอยู่ว่าอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่อาจารย์ยังมองว่า เอ่อ มีโอกาสไปในทางที่ดี หรือว่าใครที่สมัครงานทิ้งไว้ แล้วกำลังรอฟังข่าวเนี่ยว่าจะได้รับไหมอาจารย์มองว่าเขากำลังพิจารณาอยู่และมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ใจเย็นนิดนึงนะคะ เผื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณช่วงเนี้ย เอ่อ ก็ดีนะ สำหรับวันพฤหัสเนี่ยอาจารย์ถือว่าดีนะ ครึ่งหลังของกุมภาเนี่ย การเงินน่ะถือว่าดีเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยการใช้จ่ายอะไรเนี่ยคุณอาจจะต้องดูรายละเอียดนิดนึงนะคะ ถามว่าดีแล้วทำไมต้องดูรายละเอียด ไม่ใช่เพราะว่าอาจารย์กลัวค่ะ ว่าเดี๋ยวแบบว่าทักไปว่าดีแบบทีนี้ที่ใช้จ่ายกันอู้ฟู่เลย แต่อาจารย์มองว่าการเงินน่ะดีอาจจะได้มาจากบริวารคนรอบข้างด้วยนะคะ อาจจะมีโชคลาภจากบริวารคนรอบข้างนำงานที่สร้างรายได้มาให้กับคุณหรือว่าอาจจะได้รับการอุปถัมภ์จากคนรอบข้างด้วยเช่นกันนะคะ ความรักของชาววันพฤหัสเป็นอย่างไร แหมไพ่ทุกดีทุกอันเลยยกเว้นเรื่องความรัก ความรักช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหงาหงอยนิดนึง หรืออาจจะเป็นช่วงที่เบื่อหน่ายการพูดคุยการเจรจาใครที่มีปัญหากับคู่อยู่ในช่วงนี้ ถ้าทะเลาะกันบ่อยอาจารย์ขอให้ เอ่อใจเย็นนิดนึง ค่อยๆคุย ค่อยๆปรับกัน คือหรือว่าทะเลาะกันแรงเนี่ยอาจจะแบบพักแป๊บหนึ่งเนาะ ไม่ได้หมายถึงว่าให้เลิกคบกันนะคะ หมายถึงว่าพักยกนิดนึง แล้วเราตั้งสติก่อนที่จะนะเคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ อุปสรรคของชาววันพฤหัสตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะ นะคะ หรือการปะทะกับเรื่องในไม่ในในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะ เพราะไพ่ก็สอดคล้องกับเรื่องความรักของคุณอยู่นะ อาจจะมีปัญหามาจากกระทบกับความรักด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าขอให้ตั้งสตินิดนึงนะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เพราะว่ายิ่งเราใช้อารมณ์มากเท่าไหร่เนี่ย การทะเลาะมีแต่แรงขึ้นค่ะ ไม่ได้ช่วยให้ใจเย็นขึ้นเลยเนาะเออ ทีนี้ควรเสริมดวงอย่างไรสำหรับชาววันพฤหัส ตอนนี้อาจารย์ก็แนะนำว่า ควรที่จะ ไหว้หรือถวายของคู่นะ เผื่อชาวสายมูนะคะ หรือใครที่ต้องการมีลูกสามารถไหว้ขอลูกได้เช่นกันนะคะ เพราะอย่างบางท่านเนี่ยก็อาจจะไปไหว้ขอลูกกับหลวงพ่อโสธรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับถ้าถามว่าใครอยากถวายของคู่มีอะไรก็ถวายเทียนคู่ก็ได้ หรือถวายหมอนคู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเอ่อพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านจำวัดอยู่วัดเนี่ยท่านต้องใช้อยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็จบคำพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ สิ่งที่ชาววันพฤหัสตอนนี้ที่น่าน่ากังวลก็คือการทะเลาะเบาะแว้งนะทั้งเรื่องคู่และกับผู้อื่นเท่านั้นเองนอกนั้นอาจารย์มองว่าสถานการณ์ของคุณยังดีอยู่ ก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามเพจทางช่องทางอาจารย์แมะแม่นเวอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ